สวัสดีนะคะ วันนี้พาชม สวนถาดที่ปลูกไว้ พอดีเขามีดอกค่ะนี่ แต่พอดีวันนี้ เมื่อคืนฝนตกเยอะแล้วก็ วันนี้ก็ครึ้มๆค่ะ แดดไม่ค่อยจัด ดอกเขาก็เลยบานแค่นี้ก็กะว่าแบบแหมจะ อวดตอนดอกเขาบานสวยๆหน่อย ก็เลยได้แค่นี้นะคะ ก็เลยรีบมาถ่ายทำให้ดู อันนี้เขาก็มีหญ้าขึ้นแซมเนี่ยเราก็ คีบออกแบบนี้ค่ะ คีบหญ้าออกนิดนึง ขยายไปดูเนี่ย ก็เลยพามาดูสวนถาดที่จัดเอาไว้ อันนี้คือจัดไว้นานแล้วนะคะ เขาก็แน่นมาก ก็อยากจะชวนทุกๆคนมาจัดสวนถาดกันค่ะ แต่ว่าวันนี้ให้ดูภาพเฉยๆนี่ จะอวดเจ้าดอกนี่ออกบานพร้อมกัน4ดอกเลยค่ะ อันนี้คือ ยิมโนคาเลเซียมนะคะ แต่เป็นสายพันธุ์ธรรมดา แต่ว่าสีดอกเขาสวยเหลือเกิน แล้วก็ สวนถาดนี้ก็เลี้ยงแบบ ฝนร้อย แดดร้อยนะคะ ตากแดดเลยวางตากแดดเลย สีเขาก็เลยจะซีดๆหน่อยไม่ค่อยสวย คือจริงๆอะ แดดจัดๆเนี่ย พวกยิมโนเขาจะไม่ค่อยชอบ อันนี้ก็จะค่อนข้างซีดนิดนึงเนี่ย จะให้ดู นะคะ แต่ว่าสำหรับพี่มุกก็คือให้เขาอยู่ แบบนี้แหละไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวเราจะแนะนำไปทีละอันเลย นะคะ อันนี้ ก็คือดาวล้อมเดือนนะคะ อันนี้ก็คือ โลบีเวีย ดอกสีอะไรนี่จำไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> ปลูกไว้นานแล้วตอนนั้นก็ลงไปมั่วๆ อันนี้ก็เป็น กระบองทองค่ะ นี่เจ้ายิมโนนี่มีหน่อด้วยนะ นี่หน่อเขาอยู่ตรงนี้ขึ้นมา มี 2-3 หน่อนะ แต่พี่มุกเอาไว้งี้ก่อนให้เขาเบียดเบียดกัน อันนี้มีเจ้าเศรษฐีล้านล้านด้วย นี่อันนี้เป็น Echinopsis subdenulata นะคะ มีหน่อแน่นเลย ไม่ขยับเลย ยังไม่ดึงเขาดีกว่า ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นดาวล้อมเดือนเนี่ยห้อยออกมานอกกระถางแล้ว ตอนปลูกนะคะ ก็ไม่ได้ปลูกแน่นอย่างนี้หรอก ปลูกไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้ก็เป็น Echinopsis มีดอกเหมือนกันค่ะ ให้ดู นี่ 1 2 3 4 5 ดอกนะคะ กำลังจะมีดอก เดี๋ยวอาจจะตอนดอกเขาบานอาจจะมาอวดโฉมอีกอันหนึ่ง นี่ให้ดูไกลๆ ดูว่า เนี่ยค่ะ เจ้ายิมโน ก็คือถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบกลางแจ้งนะคะ สีเขาก็จะออกซีดๆนิดนึง แต่สีดอกสวยจังเลยสดใส พอดีเดินผ่านแล้วเห็นสีดอกเขาสวยสะดุดตาก็เลย <laughs> มาถ่ายคลิปให้ดูกันนะคะ เวลาจัดสวนถาดอ่ะ ก็ ใส่ไป ใช้คำว่าใส่ไปมั่วๆนั่นแหละ นี่มีดอกตูมนี่อีกดอกหนึ่งด้วยยังไม่บาน ก็ใส่ไปมั่วๆต้นที่เราชอบนะคะ แล้วเราก็ เลี้ยงเขาพอเขามีรากอะไรเงี้ยเต็มที่แล้วอ่ะ เราก็ปล่อยเขากลางแจ้งเลย อันนี้คือกลางแจ้งนี่คือแน่นมากนี่ให้ดู แน่นจริงๆ แต่ก็กะจะว่าอย่างนี้คือ ถ้าจะเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ก็คงจะทุบอันนี้ แล้วก็หากระถางที่ใหญ่ขึ้น เส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ขึ้น แล้วก็ เอาลงไปทั้งกอนี้เลย เพื่อที่ว่าด้านข้างเขาจะได้ขยาย แต่ว่าตอนนี้ยังหากระถางใหญ่อย่างนั้นไม่ได้ก็ให้เขาอยู่อย่างนี้ไปก่อนค่ะ เบียดเบียดกันไปเขาก็อยู่ได้ค่ะ นะคะ ส่วนสายพันธุ์ที่นำมาลงอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์แบบสายพันธุ์พื้นฐานอ่ะ ที่ไม่ได้แบบรับการผสมข้ามไปข้ามมา เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเป็นสายพันธุ์พื้นฐานนะคะ เขาก็จะค่อนข้าง แข็งแรง ทนทาน นี่นะคะ วันนี้ก็เลยให้ดูกัน เอามาให้ดูกันเนี่ยค่ะ เขาแน่นมาก อันนี้พอ เขาชินกับแดด ชินกับ การตากแดดเยอะๆเนี่ย หน่อเขาอะหัวเขาก็จะอวบอ้วน แข็งแรงค่ะ ผิวเผาก็แบบ สวยงาม หนามที่เป็นจุดๆเนี่ยก็จะชัด เขาจะเผยความงามตามธรรมชาติของเขาออกมาแบบ ชัดเจนมากเนี่ย อย่างพวกกระบองทองเนี่ยเห็นไหมคะ หนามเขาจะค่อนข้างสั้นแล้วก็ถี่ละเอียด เพราะว่าเขาสู้กับแสงเขาก็จะต้องแบบออกหนามให้ละเอียดหน่อย อันนี้เจ้าโลบีเวียก็ หนามละเอียดเลย ภูเขาอะกลีบเขาจะถี่ๆหน่อย สังเกตไหมคะเขาจะถี่ๆเพราะว่าแดดเขาแรง นี่อย่างเจ้าข้างหลังนี่ เนี่ยเจ้าหัวเล็กๆ คือถ้าถามว่า จัดสวนถาดอะใช้สายพันธุ์อะไรก็คือเลือกที่ชอบเลยค่ะ ชอบแบบนี้เห็นไหมอย่างพี่มุกอีชินอฟชอบมากหน่อยก็ใส่ไปเต็มไปหมดเลยดู ข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเขาออกหน่อมาบางที ก็จับมาใส่เพิ่มตอนแรกปลูกนะคะ ก็ไม่ได้แน่นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู อีกอันหนึ่ง อันนี้ค่ะที่จะพามาดู อันนี้ก็คือสวนถาดเช่นกันนะคะ ที่ พี่มุกเคยจัดเอาไว้แล้วเมื่อ หลายเดือนมาแล้ว นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น MookCactus เรียงกัน และนี้ก็เป็น Pachypodium อันนี้ Stetsonia corine แล้วก็มีไม้ลามอีก 2-3 อัน มีอโล1อันเนี่ยค่ะ แล้วก็มีตุ๊กตา คือให้ดูว่าตอนจัดเริ่มแรกเนี่ย เราก็จัดหลวมๆแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องแบบจัดแบบอัดแน่นขนาดนั้น แล้วเดี๋ยวพอระยะเวลาผ่านไปอย่างอันเนี้ย ถ้าสัก2ปีเนี่ยพี่มุกว่าเดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อเพิ่ม ต้นนี้เขาก็จะสูงใหญ่ขึ้น ต้นนี้ก็จะสูงใหญ่ขึ้น เขาก็จะเริ่มแน่น ก็จะเริ่มสวยงาม เพราะฉะนั้นเวลาจัดสวนถาดก็ จัดให้เขามีระยะห่างช่องไฟแบบนี้ค่ะ แล้วก็เลือกต้นที่เราชอบพอดีช่วงนั้นน่ะ พี่มุกมีต้นพวกนี้ พี่มุกก็เลยเอามาลงไว้ เนี่ยค่ะ พอจัดเสร็จก็วาง ตากแดดตากฝนเอาไว้อย่างนี้เลย เพราะว่า ดินกับวัสดุรองกระถางเนี่ย เราเตรียมพร้อม ไว้แล้วสำหรับที่จะ ตากแดดตากฝน 100% นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ได้สบายเนี่ย พี่มุกตั้งเอาไว้ เดี๋ยวจะถอยมาให้ดู เนี่ย ตั้งเอาไว้ตรงนอกระเบียงนะคะ ไม่ได้มีหลังคากัน กลางแจ้งเลยเขาก็อยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ กลับมาที่อันนี้อีกหน่อยหนึ่งก็ ฝากเอาไว้ให้ทุกๆคนเผื่ออยากจะ จัดสวนถาดนะคะ ก็ ลองพิจารณาอันนี้ดู ทำไม่ยากเลยค่ะ ดินที่เราปลูกนะคะ ก็เป็นดินร่วนปนทราย ดินร่วนปนทราย แล้วก็รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าว ใส่ยาฆ่าแมลง ใส่ปุ๋ยนิดหน่อย แล้วก็ลงต้นไม้ที่เราชอบเลย นะคะ พอระยะเวลาผ่านไปเนี่ย เขาก็จะโตแน่นเบียดกัน ถามว่ามีเน่าบ้างไหมพี่มุกตากแดดตากฝนขนาดนี้ มีนะคะ เขาไม่ได้แบบ สวยแบบนี้ ทุกกระถางหรอกค่ะ บางอันก็เลี้ยงอยู่เนี่ย พอไปจับเขา ปุ๊บ นิ่มปุ๊บลงไปเลย ก็ถ้าตายก็อย่างที่เคยบอกค่ะ ตายก็หยิบออก แล้วก็หาต้นใหม่มาลงแทนนะคะ เพราะ เวลาเราจัดสวนต้นไม้พวกเนี้ย ต้นไหนก็ได้ค่ะ เอามาลง ได้เรื่อยๆ มันก็แล้วแต่สไตล์ของเราก็ วันนี้ก็เลยนำภาพสวยๆ ซึ่งพี่มุกก็อยากจะบันทึกไว้ด้วยแหละว่าแบบ สวนถาดของเรามีดอกนะคะ อาจจะทำคลิปอีกทีหนึ่งตอนเจ้าอิชินอปดอกเขาโต แล้วก็บานนะคะ ถ้าเกิดบานพร้อมกัน4ดอกนี่ก็ น่าจะสวยอลังการให้อวดได้เลยนะคะ ก็ หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ ดูชื่นตาชื่นใจ สบายใจ หาอะไรทำไปค่ะ บรรยากาศรอบๆ นี่ก็คือสวนหลังบ้านเราก็ตั้งไว้อย่างเงี้ย กระบองเพชรเป็นไม้ดอกค่ะ จัดอยู่ในหมวดไม้ดอก เพราะฉะนั้นกระบองเพชรทุกต้นมีดอกนะคะ แต่ว่าบางต้นเขาก็สวยจนเราไม่ได้สนใจที่จะรอดอกเขานะคะ ก็ปลูกเลี้ยงไป เนี่ยสายพันธุ์ที่เอามาลงรวมๆกันเนี่ย อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่หาได้ไม่ยากด้วย เป็นสายพันธุ์พื้นๆเลย เราไม่ต้องปลูกต้นที่มันแพงมาก หรือว่าต้นไม้ที่อยู่ในกระแสมากๆนะคะ รอให้ ราคาถูกก่อน ดาวล้อมเดือนเนี่ยยังพี่มุกก็ยังชอบดาวล้อมเดือนอยู่ดี นี่ เนี่ย ก็สวยสดใสมาก แล้วดูสิเป่งจ้ะ ช่วงนี้ได้น้ำฝนได้อะไรไปเนี่ยอวบเป่ง แต่หน้าแล้งเขาก็อยู่นะคะ เขาก็อยู่อย่างเงี้ย อาจจะ เหี่ยวหรือว่าอะไรนิดนึง หรือสีอาจจะซีดนิดนึง แต่ว่าเขาก็เนี่ยค่ะ อันนี้คือรอดมาประมาณ5ปีแล้วเนี่ย อยู่ผ่านฝนผ่านหนาวมา5ปีแล้ว ก็ สวยดีจับที่มีค่ะบางท่านนิยมปลูกกระบองเพชรเป็นกระถางเดี่ยวๆใช่ไหมคะแล้วก็แยกแล้วก็วางเรียงกันเอาไว้เต็มเลย ก็อยากให้ลองเปลี่ยนบรรยากาศเอามาลงแบบนี้บ้างเพราะว่ากระบองเพชร ส่วนมากเนี่ยความต้องการน้ำความต้องการแสงแดดเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะยกเว้นพวกยิมโนอาจจะต้องการแดดน้อยหน่อยไม่งั้นเขาจะซีดเนี้ยค่ะแต่ว่าเจ้าต้นนี้ฝึกมาดีแล้วค่ะอดทน อดทนแล้วก็นี่ออกดอกให้เห็นด้วย4ดอกพร้อมกันเลยแต่ว่าวันนี้แสงแดดน้อยค่ะวันนี้แดดไม่แรงเลยไม่ค่อยบานแต่ว่า ไม่อยากรอพรุ่งนี้แล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดเขาจะเลิกบานแล้วเพราะเขาบานแค่ 2-3 วันนะคะนี่ก็มีแมลงมาผสมเกสรให้ด้วย นะคะก็ฝากเอาไว้วันนี้เป็นไอเดียจับต้นกระบองเพชรกระถางเล็กๆของท่านที่มี นำมารวมกันค่ะมีต้นอะไรก็เอามารวมได้เนี่ยอย่างอันเนี้ย นี่ก็เพาะเอาไว้ แมมกล้วยหอมอะไรเงี้ยแล้วก็หยิบมาปลูก1อันหยิบดาวล้อมเดือน1อันเรามาปลูกรวมกัน ก็สวยงามค่ะนะคะ นี่ให้ดูตรงนี้ก็มี แมมนิดหน่อยก็บรรยากาศในสวนก็นั่งไปชมต้นไม้ไปแบบนี้ค่ะก็ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะฝากตามไปที่เพจ MookCactus มีคำถามสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะคะแล้วก็เพจนั้นก็จะมี ข้อมูลต้นไม้ต่างๆที่น่าสนใจเผื่อใครสนใจก็แวะไปดูนะคะ แล้วก็ มีคำถามก็แอดไลน์นะคะ ไปคุยกันได้นะคะคุยเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขในการปลูกต้นไม้นะคะลองจัดสวนถาดดูแล้วเอามาอวดกันดูนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย